ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับที่มีการแชร์ภาพพร้อมข้อความว่านี่เป็นงานศิลป์ที่เยี่ยมยอดทดสอบสายตาและความผิดปกติของสมองได้ หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ที่แชร์เตือนนี้จริงไหมครับ
โดยรวมตรงนี้เนี่ยคือไม่จริงนะครับหลอดเลือดในสมองเนี่ยมีแตกแขนงหลายเส้นซึ่งมันไปเลี้ยงสมองส่วนที่ต่างกันหลอดเลือดสมองตีบบางอย่างทำให้ปัญหาเรื่องการมองเห็นได้แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นการมองเห็นภาพแบบเหมือนภาพหายไปครึ่งซีกไม่เห็นทั้งสองตาส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือสโตรกเนี่ยอาการที่เจอบ่อยๆมากกว่าจะเป็นแขนขาอ่อนแรงมีปากเบี้ยวพูดไม่ชัดเดินเซมุมปากตกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เขาบอกว่าภาพนี้ทดสอบความผิดปกติของสมองได้ ถ้าเห็นภาพทั้งใบหน้าตรงและใบหน้าด้านข้างได้พร้อมกัน แสดงว่าสมองของท่านยังปกติอยู่
คำว่าสมองของท่านยังปกติอยู่เนี่ยคือแบบทดสอบนี่แบบทดสอบเดียวหรือว่าทำอันนี้อันเดียวผ่านไม่สามารถเอามาบอกได้ว่าสมองทุกส่วนยังปกติอยู่อาจจะจำเป็นต้องใช้การทดสอบอื่นๆร่วมด้วย
เขาบอกว่าส่วนใครที่มีอาการเริ่มเป็นสโตรก เส้นเลือดอุดตันในสมองจะมองเห็นภาพนี้ได้ด้านเดียว
การที่เรามองเห็นภาพสองมุมมองไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เป็นลักษณะที่เป็นตัวบ่งหรือว่าเป็นอาการเริ่มต้นของคนที่จะเป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือว่าเป็นสโตรกมีการศึกษาในอดีตคนเราเนี่ยความเด่นของสมองซีกซ้ายกับซีกขวาเนี่ยไม่เท่ากันในแต่ละคนซึ่งบอกว่าจริงๆคนที่เป็นสมองซีกขวาเด่นเนี่ยอาจจะสามารถมองรูปได้เห็นเป็นสองมุมมองประมวลผลได้เร็วกว่าคนที่เป็นสมองซีกซ้ายเด่นแค่นั้นนะแต่ว่าคนที่เป็นสมองซีกซ้ายเด่นเนี่ยก็สามารถที่จะประมวลรูปที่เป็นสองมุมมองแบบนี้ได้เหมือนกันแต่อาจจะแค่ใช้เวลานานกว่าเล็กน้อย
แล้วคนที่มองเห็นด้านเดียวผิดปกติไหมครับ
ตอนเริ่มต้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะมองเห็นรูปเริ่มต้นไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมองเห็นเป็นรูปหน้าตรงเด่นบางคนอาจจะมองเห็นเป็นรูปด้านข้างเด่นผมคิดว่าสามารถมองเห็นได้ทั้งสองมุมมองโดยที่ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดปกติ
และในทางกลับกันถ้ามองเห็นสองข้างก็ไม่ได้แปลว่าสมองจะไม่ผิดปกติ
คนที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยในบางคนก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีปัญหาเรื่องการมองเห็นหรือว่าปัญหาเรื่องของสายตาก็ได้ครับ
แล้วจริงๆการมองเห็นผิดปกตินี่เป็นสัญญาณของโรคเส้นเลือดสมองได้ไหมครับ
สโตรกหรือว่าหลอดเลือดสมองตีบที่ทำให้มีการมองเห็นลดลงเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักสองแบบใหญ่ๆแบบแรกเนี่ยคือเป็นลิ่มเลือดเล็กๆที่มาอุดตรงหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงลูกตาโดยตรงซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการมองเห็นภาพลดลงเป็นตาเดียวคือหมายถึงว่าอาจจะตาข้างซ้ายไม่เห็นเลยก็คือดับไปทั้งตาข้างซ้ายแต่ข้างขวายังมองได้ปกติอยู่อีกแบบนึงคือเป็นหลอดเลือดสมองตีบที่ไปเลี้ยงสมองส่วนหลังซึ่งคุมเรื่องการมองเห็นพวกนี้เนี่ยจะให้การมองเห็นผิดปกติเป็นลักษณะการมองเห็นภาพลดลงไปเป็นครึ่งซีกแต่ว่าจะเกิดขึ้นทั้งสองตาพร้อมๆกันถ้าเกิดสมมติคนไข้รู้ตัวหรือว่าญาติสังเกตเห็นเนี่ยก็เป็นอาการหนึ่งที่ควรพามาโรงพยาบาล
เมื่ออาการผิดปกติทางตาอาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้ และคนรอบข้างยังสังเกตได้ยาก สัญญาณที่ชัดๆซึ่งแนะนำให้เฝ้าระวังจึงเป็นใบหน้า แขนขา และการพูด
เขาจะจำง่ายๆว่า FAST F A S T S เนี่ยคือ face มีอาการหน้าเบี้ยวอาจจะมีมุมปากตก มีน้ำลายไหล A เนี่ยคือ arm เขาให้สังเกตว่าแขนตกยกไม่ขึ้นข้างใดข้างหนึ่ง อันที่ สาม S คือ speech คือหมายถึงว่าการพูดแล้วเขาพูดไม่ชัด อาจจะเป็นพูดไม่ชัดลิ้นแข็ง อย่างเช่นเคยพูดชัดแล้วอยู่ดีพูดไม่ชัดเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย T เนี่ยคือ time ว่าให้พามาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด พวกนี้เป็นอาการที่สังเกตค่อนข้างง่าย คนรอบข้างเนี่ยเห็นแล้ว เอ๊ะ ตรงนี้มีความผิดปกติชัดเจนแล้วนำมาส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ยิ่งมารักษาเร็วก็คือยิ่งจะผลการรักษาเนี่ยดีขึ้นเท่านั้น
ดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์ว่าภาพนี้ใช้ทดสอบความผิดปกติของสมองได้นี่เป็นยังไงครับ
ไม่เป็นความจริงครับ ไม่ควรแชร์ต่อครับ แต่ว่าหากมีปัญหาเรื่องการมองเห็น เช่น มองเห็นภาพดับไปทันทีทันใด หรือว่ามองเห็นภาพหายไปครึ่งซีก หรือว่าอาการอื่นๆก็ตาม โดยที่เราไม่มั่นใจว่าเป็นอาการของหลอดเลือดสมองตีบหรือว่าสโตรกหรือเปล่า แนะนำว่าก็ควรจะไปโรงพยาบาล ไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุ ให้ได้การวินิจฉัยที่ถูกต้อง แล้วก็การรักษาที่ถูกต้องครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์